สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี ยามแรงๆพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน นี่บ่าวแพงกับไปธุระพี่น้องไปถาเอาป่าโจนคำ ป่ามาแต่ประเทศไทย ก็เลยบ่ได้ลงคลิปสบายดียามแรงๆมันนี่ก็ออกมาหน้าพี่น้อง มาหายายอ้วน อืม หายายอ้วนอยู่นา ไปเบิ่งยายอ้วนเฮ็ดหยัง เนาะ บ่าวแพงก็ไปหับเอาป่ามานะ ทหารกันหลายขนาดพี่น้อง สบายดียามแรงๆเด้อทงไห้ทงนา กับ ไก่กับกานี่แหละพี่น้อง เบิ่งยายอ้วน บ่ได้เจอกันกับพี่สาวหลายปีแล้วพี่น้องเอื้อยเพิ่น ไปอยู่ไทยหลายปีแล้วบ่ได้เจอกันปีนี้มาเจอกัน กองทัพ อืมกองทัพไก่ป่า น้องยายอ้วนเฮ็ดหยังอยู่
มาในตัวหม้อ
ยายอ้วนเฮ็ดหยังเฮ็ดกินแล้วแม่
กำลัง
สิเฮ็ดปลา
สบายดี พี่น้อง
เก้าหมื่นแล้วเขาต่อเนาะ
พี่น้อง สิเฮ็ดกินสู่ป้ากินพี่น้อง เอื้อยเพิ่นมาแต่ไทย ซื้อปลา
ซื้อปลามาพี่น้อง
เอื้อยมาแต่ไทยบ่แพงไปหับเอา
หากะมาหอดพี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่ขึ้นรถเจ็ดโมงเช้าเพื่อมาหอดบ้านยายอ้วนพอดีสี่โมงแรง
ซื้อหยังมากินนะข้าวจี่ปาเต้
อีปะเต้ให้ป้าซื้อมา กำลังสิเห็ดกินพี่น้อง ยายอ้วนก็กำลังข้างหมอเขาหลัด เอื้อยมาแต่พุ่นแหละ
อ้าแมวผัดกินปิ้งไก่ละหานี่
พี่น้อง
ไก่กะ
เทียงไห้เทียงนา
เดี๋ยวหน่อยกับเกลือมันเล่น
บ่ทันเกลือเขาพี่น้อง ก็เลยสอนี่ ไก่กันนะ อ้วนก็สิเฮ็ดกินเฮ็ดปลา ให้พี่น้องเบิ่งทงไร่ทงนาเขาทงนี้งามแหละพี่น้อง เฮา เขาเขียว อืม บ่ได้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศแบบนี้แต่ดนเลยพี่น้อง น้องปลา พี่น้อง สองเอ้ยน้อง เขากำลังสีก้มแล้วพี่น้อง ทงนี้สีก้มแล้วเขาบ่าวแพง ก้มจะหน่อยกระมานแล้วก็ได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ ก้มเลย บรรยากาศยามแรงๆ ใกล้สิมืดแล้วแหละพี่น้อง กองทัพไก่พี่น้อง กองทัพไก่บ่าวแพง เลี้ยงไว้ กา พอได้ ในครอบครัวแหละพี่น้องยามมีงอกมีงานเนาะ ยามขาดอาหารก็เอามาปิ้งเอามาย่าง เดี๋ยวบ่าวแพงสิ ให้มาเป็นกองทัพ กองทัพไก่พี่น้อง ทุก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  บรรยากาศเทียงไห่เทียงนาอยู่หน้าเลี้ยงไก่พี่น้อง กาดทุ่งไห่ทุ่งนาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ้วนก็สิเฮ็ดกิน วันพอบ่แพงสิเกลือไก่แล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ไปแล้วน้องแลนน้ำก้นพอบ่แพงเข้าป่า โอ้ <laughs> โอ้ ไปเป็นกองทัพเลยพี่น้อง กองทัพไก่ เกลือเขาย่ำมือแรง แล่นกลับไปแล่นกลับมา หว่านเขาป่าพี่น้องให้มาสะกินเองบัดนี้ สะดอนปลาย่างแตกแตนเบิดแหละไก่ หว่านสะไปผู้ ไก่เขามาหากินพี่น้อง พากันเขี่ยจนแปลนเบิด หวาน ยายไปเลยพี่น้อง ตามป่าย่าง โอ้ หาเขี่ยกินหวาน โอ้พี่น้อง <laughs> หวานยายไปเลยเนาะ หังต่อบ่าวแพง โอ้หังต่อพี่น้อง หังต่อ ตัวนี้ อยู่ป่าอยู่ดงเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงอยู่กลางบ้านบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะยันไก่ตาย ต้องมาเลี้ยงอยู่นะ นอนหน้าเลี้ยงไก่ พอมาแพงก็อยู่นี่แหละพี่น้องอยู่เผาไก่เผากานี่แหละเนาะ อยู่หน้าของนี้เวลาดำนาก็บ่ได้คอยไปซอย ดำนา ก็อยู่เผาไก่อยู่เผาต้นไม้ อ่าพี่น้องมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีกับบรรยามแรงๆพี่น้องบรรยากาศ ได้กะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายบ่าวแพงเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่เด้อขอบบุญขอบคุณ เบิดสุขุสุคนที่มาให้กำลังใจ ทางบ่าวแพงโดยตลอดเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน